ส่องอาฟเตอร์ปาร์ตี้คู่รักมาราธอน บ่าวสาวน่าม่วนซื่นปล่อยจอยสุดๆ ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวคนเก่งเป็กกี้ศรีธัญญาที่ล่าสุดวันนี้ห้า ธันวาคมถือฤกษ์ดีควงแฟนหนุ่มนอกวงการ ฐากูร ที่คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปี เข้าพิธีวิวาห์หวานอย่างอบอุ่นเรียบง่าย ซึ่งมีครอบครัวและคนสนิทร่วมแสดงความดีเป็นสักขีพยานรัก หลังจบพิธีมงคลในช่วงเช้า ช่วงค่ำก็มีการจัดงานอาฟเตอร์ปาร์ตี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความม่วน ความจอยสนุกสนานและเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทั้งบ่าวสาว และเพื่อนสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดี ทางทีมงานนิวส์ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเป็กกี้และคุณถาด้วยนะคะ